ครับผมก็สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับผม คลิปนี้นำมาชมรีวิวรถไถเป็นรถเล็กนะครับ ตอนนี้เป็นรถเล็กราคาเบาๆในคลิปนี้ก็จะพาชมทั้งหมด 4 คันแล้วกัน5แล้วกัน มี 5 คันจอดอยู่ตรงนี้นะ พา FC ไล่เลียง ซึ่งคลิปนี้ราคาจะเริ่มต้นไปตั้งแต่ 79,000 บาทนะครับ89,000โทษที <laughs> เริ่มต้นที่ 89,000 บาทนะครับ ก็คือเป็น L1 22นะครับ Sunshine ตัวนี้นะนี่2เพลา 4 wheel เป็นรถเก่าญี่ปุ่นนะเก่าญี่ปุ่น2เพลา 4 wheel เครื่องเกียร์ไฮดรอลิกใช้งานได้นะครับ เก็บสีสันให้สวยงามนะเดิมก็เปิดไว้ 79,000ก่อนที่จะบิ้วสีนะ ทีนี้บิ้วเสร็จก็เพิ่มมานิดนึงเป็น 89,000 บาทแล้วกันนะครับ2เพลา 4 wheel นะครับเป็น L1 22 Sunshine นะครับนะก็มี PTO มีเป็น shuttle เนาะเกียร์ shuttle ให้เบาะใหม่นะเก็บสีสันให้สวยงาม ราคานี้ได้ตัวเปล่านะครับ ราคานี้ได้ตัวเปล่า ระบบไฟเราเช็คให้มีไฟหน้าไฟท้ายไฟท้ายไฟสปอตไลท์หลังนี่จัดการให้เรียบร้อยนะครับ ราคาเบาๆเอาไปติดตั้งพวกหางตัดหญ้าหางขุดมันนะครับ หรือว่าพวกผานทำรุ่นต่างๆ ก็ได้เลยนะครับ ฉีดยงฉีดยานะ ราคาเบาๆที่ 89,000 บาทนะคันนี้คันที่ 1 ขยับมาเป็นรุ่นใหม่ขึ้นมาก็จะเป็นพวกโซลิด3คันนะ3คันก็คันนี้ปี 67 เลยนะโซลิดปี 67 นะรถใหม่มากครับนะแต่อาจจะเปื้อนฝนตกทุกวันเปื้อนเปื้อนหน่อยนะเดี๋ยวล้างก็แจ่มเลยสวยๆเดิมๆหลักร้อยชั่วโมงครับรถแค่100-200 ชั่วโมงปี 67คันนี้จะได้ตัวรถกับอุปกรณ์หลังหนึ่งรายการนะครับ ราคาอยู่ที่ 299,000 บาทคันนี้นะใหม่มากครับนะส่วนคันนี้ก็จะเป็นโซลิด26เหมือนกันแต่ปี 64 นะครับก็จะได้ตัวรถมีโครงการไม้อ้อยด้วยคันนี้แล้วก็มีอุปกรณ์หลังอย่างนี้เป็นโรตารี่นะ229,000 บาทคันนี้นะเอาไปเข้าร่องอ้อยรถเดิมทุกอย่างครับนะคันนี้ก็เหมือนกันนี่ก็ใหม่มากครับปี 66 นะครับปี 66 ก็จะได้ตัวรถกับอุปกรณ์หลังหนึ่งรายการเหมือนกันโครงหลังคาเดี๋ยวติดตั้งให้นะครับตัวนี้ก็ 289,000 บาทนะครับ 289,000 บาทรถใหม่ๆทุกคันเลยนะ3คันเนี้ยโซลิดนี่นะยกตัวอย่างคัน 67 เลยแล้วกัน67ใหม่ไม่ใหม่เดี๋ยวพาดูใกล้ๆดูดอกยางครับนะดูความใหม่ของเขานะแต่มีดินเกาะก็ดูนั่นหน่อยนิดนึงดูยางหลังนะครับ ดูใหม่ไม่ใหม่ครับ ดูดอกยางขนยังอยู่รถยังไม่ได้ใช้งานเท่าไหร่เลย ชั่วโมงดูเท่าไหร่นะ 24 ชั่วโมงด้วยคันนี้ <laughs> ไม่หลักร้อยครับ 24 ชั่วโมงปี 67 เหมือนเอามาจอดโชว์หรือไงไม่รู้นะ เจ้าของเดิมซื้อมาจอดโชว์ 27 ชั่วโมงนะ ใหม่จริงๆ รถยังไม่ได้ใช้งานครับ แค่นี้ใช้งานนิดหน่อยอาจจะวิ่งโชว์เฉยๆว่าไม่รู้แต่ถ้าคันนี้ปี 64 ก็ใช้งานไปบ้าง ดอกยางมีสึกนะเนี่ยดอกยางมีสึก แต่ก็ยังสูงอยู่นะครับ 229,000 ได้ตัวรถโครงกันใบอ้อยโรตารี่หลังเล่มปี 64 เล่มพร้อมนะอันนู้นเล่มปี 67 เล่มพร้อมเหมือนกัน ส่วนคันนี้ก็ใหม่รองลงมานะที่ว่า 289,000 ดูครับเดี๋ยวดูชั่วโมงก่อนกันนะ อันนี้200 ชั่วโมงนะครับอันนี้หลักร้อยก็โอเคอันนู้นน่ะหลักสิบเลย20 ชั่วโมง อันนี้200 ชั่วโมงก็ใหม่มากเลย 289,000 ได้ตัวรถอุปกรณ์หลังนะครับ แล้วก็ ต่อด้วย ยันมา20 แรงตัวนี้นะครับนี่ บิวใหม่ตัวนี้เป็นรถบิวนะไม่ใช่สีเดิมสีเดิมจะเป็นพวกโซลิด นี่ก็สวยครับนี่เครื่องเกียร์ดียางดี4เส้น ตัวรถกับโครงกันใบอ้อยราคาอยู่ที่ 129,000 บาทแต่ถ้าจะเอาอุปกรณ์หลังนี่มีหางตัดหญ้าเราใส่เอาไป test ให้แล้วแหละตัดหางตัดหญ้าได้สบายเลยพวกนี้หางตัดหญ้าอยู่ 20,000 กว่าบาทแต่ถ้าเอารวมกันมีราคาพิเศษนะปกติมันจะ150,000กว่าๆมันก็เลยปรับราคาอยู่ที่ 149,000 บาทถ้าเอาอุปกรณ์หลังนะเป็น 149,000 ตัวรถอุปกรณ์หลังมีโครงกันใบแล้วก็เล่มทะเบียนแถมส่งนะครับ นะอันนี้ก็จะเป็นรถเล็กหรือจะเป็นพวกรุ่นปีใหม่ๆนี่5018 FP ปี 67 เลยนะคันนี้นี่ก็ใหม่มากนะครับนี่ใหม่มากๆเดิมทุกอย่างยกเว้นคมเหลืองนี่คือเราพ่นสีเหลืองให้ใหม่แค่นั้นส่วนคมด้านหน้าสีส้มนี่สีเดิมนะครับเนี่ย รถใหม่มากปี 67 นะชั่วโมงเท่าไหร่อันนี้ก็หลักร้อยเหมือนกันน่าจะ100 200 168 ชั่วโมงดูครับ นะต้องการรถสภาพใหม่ๆนะครับเดิมๆว่ามาได้เลยครับที่เคสแทรกเตอร์หนองกี่บุรีรัมย์ปี 67ถึงก็มีหลายคันสำหรับ L50 นะ ส่วนคันนี้ก็ปี 66นี่ นะครับว่าแล้วก็ไหลมาหน่อยไหนๆมาแล้วอันนี้ก็เป็น L5018 ปี 66 หลักร้อยชั่วโมงสวยเดิมเหมือนกันนะครับสวยๆแต่ว่าคันนี้พิเศษก็คือ ไม่มีใบดันมาเราติดตั้งใบดันใหม่ให้เป็นของนาซานะครับใบดันเป็นของใหม่แล้วก็ B27 ก็มีนะ ไหนๆก็มาตรงนี้แล้วก็เป็น B27 แนะนำไปหน่อยจะได้ครบ นะไม่ว่าจะเป็นยันมาคูโบต้าเรามีครับรถเล็กนี่ตัวนี้ก็เดิมมากใหม่มากรถปี 63 หลักร้อยชั่วโมงเดิมทุกจุดนะ มีโครงกันใบอ้อยให้ ตัวนี้ก็เอาไป299นะครับได้ตัวรถกับโครงกันใบอ้อย นะปี 63 แต่รถยังใหม่ได้27แรง ส่วนโซลิดเขาเป็น26นะแต่ปี 67เลยนะ ราคาก็ เท่ากันกับคูโบต้าแต่ได้อุปกรณ์หลังแต่คูโบต้าได้แค่ตัวรถกับ โครงกันไว้นะ ราคาที่แจ้งเมื่อสักครู่นะ สนใจคันไหนก็สอบถามมาได้นะ ที่ร้านเคเอสแทรกเตอร์ อำเภอหนองกี่ จังหวัดบุรีรัมย์นะ เบอร์โทรก็ 0892832911 ครับผม 0892832911 เริ่มต้นที่ 89,000 คันนี้เนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดซับสไครบ์นะครับผม ลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ